บัง อ่ะไปดินับดูที่กี่ตัว นับไม่ได้
จะนับได้
เนี่ยแม่ส้มตัวนี้ครับ
เฮ้ยนี่มันไอ้ก้างวะนะไอ้นักเลงเหรอวะไม่ใช่
ไปไหนกันครับไปไหนกัน สวัสดีสวัสดีโอ้อย่าไล่กันอย่าไล่กัน
นับไม่ถูกอะครับ
ไปไหนกันครับโอ้โหเยอะแยะมากมาย โอ้โห สวัสดีสวัสดีสวัสดี เอออย่าไปทำเขา
อย่าเจ๊กันลูกอย่าเจ๊กัน
โอ้โหเยอะจริงๆนี่ไอ้หูกลางนี่ไม่โอ้แล้วเอ๊ะอย่ามา
มาแล้วมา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 
กลัวเสียงผมเนี่ยเดี๋ยว เจอไอ้หูกลางเนี่ย สุดยอดจริงๆเยอะ
อืม
สุขสันต์
แม่หลบต้นไม้ได้อยู่
สุขสันต์ระวังสุขสันต์เนี่ยสุขสันต์ขึ้นตัวเร็ว
เออหลบต้นไม้
สุขสันต์ครับ สุขสันต์สุขสันต์ตัวนี้สุขสันต์ครับ แม่ส้ม นี่มา ครับครับครับ สวัสดีครับ
มาแล้วไม่ช่วยตุ้น
นี่
ฮะ
ไม่แหวงครับสุขสันต์
ไม่เอาลูก
ลบลบลบ